ข้างในใช่ไหม
ให้นะ
อ่ะ
ใช่จับในบ้านอ่ะ
อ่ะจ๋าจับ
เอาแล้ว
อ่ะ
ตาจับแล้วอ่าแล้วทำอะไรอันนั้น
ตาจับตาจับได้ของใคร
ล้วงดีๆกัน
ได้ชื่ออะไร
มาส่งมา
ตาได้ของใคร
ตาได้ของใครน้ำหนึ่งว่า
เออให้น้ำหนึ่งอ่านดิ
ตาได้ของ
ของ
แม่ดูหน่อย
อ่านอ่าน
อ่านอ่านอ่านสะกดสิ
อย่าอย่าอย่า
ยอยอยาย
ยออายอ
อย่า
อ่ายาย
เย้
ตาได้ของยายอ้าวตาได้ของยายตาได้ของยาย
ตาได้ของยา ยอ่ะแล้วหนึ่งอ่ะนี่อ่ะเดี๋ยวเรา
ทิ้งนะทิ้งนะนะ
ย้ายมาย้ายมาของขวัญให้ตาเร็วๆเอามา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่าเข้าห้องน้ำก่อนด้วย
เราเข้าน้ำก่อนอีก
โอ้ย
อ้าวเข้าห้องน้ำอ่ะ
อืม
อ่ะจังหวะนี้
หยุดกันไหม
เดี๋ยวให้ยายจับต่อไง
stop ก่อน stop
ถ้าบางครั้งมีคนได้
พอไปก่อนอุ้ย
อ่ะน้ำหนึ่งมา
แล้วนี้อันนี้ไม่มีการเตรียมเลยนะคะ
อุ้ยเดี๋ยวต้อง
หนึ่งจับ
วินั่นของ
บอกใหม่ว่า
นั่นของใครอ่ะ
น้ำหนึ่งจะได้ของใคร
จิ๋วเดี๋ยวกัน
เออน้ำหนึ่งจับ
คลิปมัน
จับเลย
เมื่อกี้มันกดพอสแล้วอะกดพอสไปแล้วมันไม่ยอมถ่าย
เอา
เสียจังเลย
แต่ตอนนี้ถ่ายอยู่
แล้วเมื่อกี้
ไม่ได้ยิน
เอาใหม่ดิ งั้นเอาให้แม่ใหม่ให้แม่ใหม่ขอให้แม่ใหม่
เสียวจังเลย
เดี๋ยวไปตัดเอา
อ่ะมาอ่ะอันนี้ใส่ลูกอันนี้อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
อันนี้ได้
อ่ะงั้นหนึ่งนะขอให้แม่
เหมือนไม่ได้ตั้งแต่อันยายอ่ะ
พูดว่าไง
มา
เอาเหรอ
เออ เสียใจอ่ะ
อื ม เอาใหม่ได้
ส่งใหม่ได้ไหม
มา
โอ้
โอ้โห
มันจะอ้วกอยู่นะ
น้ำหนึ่งมา
อะไร
น้ำหนึ่งมาน้ำหนึ่ง
มาค่ะ
น้ำหนึ่งจับ
ต่อ
อ้วกแตกอะ
น้ำหนึ่งอะจับได้ของใคร
เออน้ำหนึ่งจับได้ของใคร
ตอนนี้เหลือของใครเนี่ย
จับที่
งงจังเลย
นึ่ง
อ่ะ
ไม่งงหรอก
จับ
ไม่ต้องดูจับมาหนึ่งใบ
จับใบเดียว
เสียวจังเลย
ไม่ต้องเสียวหรอก
เอามาให้นะหนึ่งใบนะเปิดให้นะเปิดให้
เสียวจังเลย
อ่านดิ อ่านสิเดินหนีทำไมล่ะ
น้ำหนึ่งรออ่าน
เสียวเลยจัง
อ่าอ่าน
เสียว
เฮ้ย
ตา
ได้ของตา
เฮ้ยนั่น
เออ
หนึ่งได้ของตา
นี่ของตา
โอ้ยได้ของตาเอา
ของตา
อาตาไป
แล้ว
อาตาตามมอบให้นับหนึ่งค่ะ
อื
ตามมอบให้นับหนึ่งนะคะ
ม โอ้ย
อ้าวแต่ตา
เอาแล้ว
ตามมอบให้นับหนึ่ง
เอาแล้ว
เอาแล้วให้นะ
เฮ้ ย
ไม่หอมเหรอขอให้เรียนเก่งๆนะ
โอ้โห โอ้โหเจ้าเจ้ากระหม่อมเจ้ากระหม่อมนะคะ
อะไรงี้แล้วใครจับต่อ
ขอให้หนึ่งได้แล้ว
อ้าว
ทีนี้คุณสองคนต้องแลกกันเอง
อ่าหนู
จริงป่ะ
เออว่ะ เฮ้ยหนูได้ของเรา
เอามาใครก่อน อ่านนะก่อน
อืม นะ
อ่ามา
นะ
ได้ได้ของตาดีใจจังเลย
นะต้องมอบให้นะหนูไป
ดีใจโอ้ แต่ได้ของตาแล้ว
อ่
ฮะ
ดีใจเลย
า
นะต้องมอบให้
เย
ของชอบ
เย้ ้ทีเนี้ยกูฮาเลยอันนั้นน่ะ
มีการประกอบ
ไม่คิดเลยว่าจะเป็นหนูได้เชื่อป่ะ
เนี่ยเหรอ
ไม่คิดอ่ะ เย
เ
้ ทีนี้แกะค่ะ
จริงป่ะ
จริง
นึกว่าจะแกะ
อะแกะแกะค่ะ ทุกคนแกะของตัวเองค่ะ
อ่าน้ำหนึ่งแกะได้เลย
แกะค่ะแกะอะตาแกะตาแกะโอ้โหแกะค่ะ
ค่อยๆค่อยๆ
อ่ะเนี่ยชิ้นนี้แกะ
ทุกคน
ที่นี่แกะ
ไม่คิดเลยนะ จริง ๆ ไม่อยู่ในหัวเลยค่ะ ว่าตาจะได้
จริงเหรอ
ค่อย
คิดว่ายายไม่ยายกันนั้นนับหนึ่ง
ตอนเรื่องเสร็จไอ้จิ๋วมันอยากได้
ดูก่อน
โอ้ย
อ่า
ค่อยๆค่อยๆ
อีกอ่า
มันต้องฉีกลงไป
ทีละคนนะคะ
อืม
เอาไป
ต้องเจาะจงที่อันนี้ด้วยใช่ไหม
ก็ไม่คิดด้วยอ่ะ อะไรก็ได้ที่มัน
อะไรน้ำหนึ่งคิดว่าอะไร อันนี้อะไร อันนี้อะไร
กระเป๋าตังค์แมว
ตังแมว
แย่แย่
กระเป๋าตังแมว
แย่
เอ้ยน้ำหนึ่งได้อะไรหนึ่งต้องเปิดข้างในด้วย
ต้องดูก่อนต้อง
เออน้ำหนึ่ง
ยังไม่มี
ดูก่อน
ตา
ยังไม่มี
อ่าของของของยายได้เลยคะ
ไม่มียังไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่นี่ยัดเอาไว้
เอว โอ้
อ่า
จะบอกว่าผ้าเช็ดปากแต่มันใหญ่ไปนะ
โอ้ โอ้ยเดี๋ยวช่วย
จะช่วยไหม
โอ้โหของโปรดน้ำหนึ่งทั้งนั้นเลย
ได้ได้มา มาสกรีน
ของโปรด
อ้าวน้ำหนึ่งได้ของตาอ้าวไว้
ไม่ใช่ของตา
อ่ะแกะ
อ่าดูของตาดิมีอะไร
ได้อะไรอ่ะ
ทีเนี้ยได้ของตาต้องมาดู
ดู
ดู
ข้างใน
ดินู่นนู่นของตามีอะไรดูดิ
ของตาเราต้องดูข้างในแล้วเนี่ย
ตา ต้องมีไมโครเวฟแน่นอน
ไมโครเวฟหรอ
กันนะไมโครเวฟด้วยเหรอ
แต่
เดี๋ยว
อ่ะ คุณคุณไหมแต่เปิดข้างในก่อน
เฮ้ย
อุ้ยโอ้ยโอ้โห
แบงค์ลอย
อุ้ย
มันมาได้ยังไง
อุ้ย
มาได้ยังไง
เฮ้ยแบงค์ลอย
โชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์
แบงค์ลอย
โชว์โชว์
เอาไปขากล้องโชว์หม้อก่อนหม้อมีมี
โชว์
แบงค์ลอย
ตังค์
เออเออโชว์
เหรอ
แบงค์ร้อย
โชว์ใส่กล้องโชว์ใส่กล้องเลยนี่
รวยนะ
เฮ้ย
รวยแล้ว
แล้วมันจับอีกไหม
รวยแล้วรวยแล้วรวยแล้ว
ของแม่ของแม่เป็นไร
เขาดีใจเลยเขากอดตาแน่นแล้วดีใจเขาบอกเขาได้
ของนับหนึ่งนับหนึ่งให้แม่
ของตา
นับหนึ่งให้แม่คืออะไร
ของน้าของยายเหมือนกัน เฮ้ย ไม่เหมือน
วู้ฮู้
มีแบงค์ลอย
เท่าไหร่เท่าไหร่
นับหนึ่งนับ
แบงค์ลอย
นับหนึ่งอันนี้ของนับหนึ่งให้แม่นะคะ
ดูที่ของน้ำหนึ่งมีอะไร
ของนับหนึ่งที่ให้แม่คืออะไร
เดี๋ยว
ประเดิมเลย
จริงเหรอ
ประเดิมเลยใช้เลย
อันอันอัน
ประเดิมเลยใช้เลย
ของของอันนี้ขอโปรดน้ำหนึ่งนะเป็นโป้
อ้าว
เป็นปเปโป้แล้วของ
อันนี้ก็ของโปรดน้ำหนึ่งอีกป่ะ
เอออะไร
ไอตียุง
ไม้
ไม่เป็นตียง
ชาร์จได้ด้วย ของที่ก็
เนี่ยแหละให้ตานะ
อะไร
อ่ะทุก
เวลา
ใช้เลยข้างนอกใช้ข้างนอก
คนทุกคนบอกของค่ะบอกของที่ตัวเองได้ค่ะหนึ่งถือหม้อบอกตังค์ด้วยบอกตังค์ด้วย เอ
แม่บังหน้าแม่ บังหน้าแม่ตา
อัตตาบอกของตาบอกของเอ
ตาบอกของด้วย
หยิบปีโป้มาเอ
ตาโป้ปีโป้ปีโป้
เอาปีโป้ปีโป้เอ
ไอ้ปีโป้
เอ
โอ
เย้
้
ปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปี 67 ก็จะมีความสุขกันทั้งปี คลิปนี้ปิดไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ